สวัสดีครับวันนี้มาพบกับมุมมองตัวเลขโชคลาภจากดวงยามชุดที่2ให้มันจบในรุ่นเรานะครับ ตัวเลขที่เห็นอยู่ตำแหน่งนี้ จะเป็นมาจากกำลังวันนะครับ4 6 1 7 0 9เนี่ยมาจากตัวเลขกำลังวัน ในวันศุกร์ที่จะออกวันที่2นะตรงกับวันศุกร์ ส่วนฝั่งนี้เด่น6รอง2และ4จะเป็นตัวเลข จากโปรแกรมคำนวณนะครับจะเป็นตัวเลขจากโปรแกรมคำนวณ และนี่คือจับตัวเลขมานะครับมี6 2 6 3 2 2 2 3คือจะเป็นตัวเลขในโปรแกรมส่วนเลข4เนี่ยจะเอามาจับคู่กับฝั่งนี้4 7 4 9เนี่ยก็คือเลขในฝั่งนี้แล้วก็8ก็คืออยู่ในตำแหน่งนี้นะครับเป็นเอามาจากตัวนี้ ก็เลยได้4 2 4 7 4 8 4 9จะคือประมาณว่าก็จะเอามาจากฝั่งตัวเลขในดวงยามนี่แหละเอามาประกบกับฝั่งนี้เป็นตัวเลข2ตัว นะครับ อันนี้จะเป็นตัวเลข3ตัวในโปรแกรมนะครับ นี่คือจะเป็นฝั่ง3ตัวจะเป็นตัวเลข3ตัวนะครับ3ตัวนะคนละส่วนกันนะครับอันนี้คือ3ตัว ทีนี้ก็จะเอาตัวเลขทั้ง2ชุดมาประกบกันนะครับก็คือชุดนี้ ชุดในฝั่งที่ทำไปครั้งก่อนเนี่ยก็คือตัวเลขในฝั่งนี้มี2 5 1 0 8นี่นะครับเอามาจับใส่กันอีกชุดหนึ่ง ก็จะได้เลข0 4 0 5 0 8 0 1 4 4 4 5 4 8 4 1ทีนี้ งวดก่อนเนี่ยบอกว่าหลัก10มี4กับ8หลัก10มี4กับ8อันเน้นไปทางเลข10บนนะ แต่มันจะมาบนมาล่างก็ไม่รู้แต่มันบอกว่าเน้นที่หลัก10คือ4กับ8แล้วมันก็มีวิธีหนึ่งที่ ทำออกมาได้เป็นเลขวิ่ง1กับ9ได้เลขวิ่ง1กับ9ก็เลยถ้าจะมาจับเป็นตัวเน้นนะครับ ถ้าจะจับเป็นตัวเน้นก็คือจะได้เป็นตัวนี้41 48นะครับ48เน้นที่หลักอันนี้ในหลัก10คือในกรอบนี้เป็นตัวที่คัดออกมาให้นะครับเป็นตัวที่คัดออกมาให้ ตัวเน้นคัดออกมาให้ก็มีประมาณนี้ดูในกรอบ สีแดงนี้ได้เลยตัวหนังสือสีแดงนี่แหละนะครับ เป็นตัวในกรอบที่คัดออกมาให้ก็คือส่วนนี้นะครับ สำหรับงวดวันที่2พฤษภานะ วิธีนำไปใช้ก็คือหาเลขเด่นหลัก10หลักหน่วย จากช่องอื่นๆมาคัดเทียบเอานะครับวิธีนำไปใช้นะไม่ได้ให้ไปซื้อหมดเด้อ บอกไว้ก่อนหลายคลิปแล้ว ไม่ได้ให้แนะนำเอาไปซื้อหมดเป็นแค่แนวทางเอาไปดูประกอบกับเลขที่คุณชอบเท่านั้นเองนะครับ แต่ตัวเน้นเนี่ยคือตัวที่ชอบส่วนตัวในตัวนี้ ตัวที่ชอบส่วนตัวเน้นออกมาจากตัวเลขที่บอกว่ามันเด่น หลัก10มี4มี8แล้วก็มี1กับ9เนี่ยก็เลยพยายามจับเอาตัวเลขที่มัน คิดว่าน่าจะมาใกล้เคียงที่สุดนะครับก็คือในกรอบ ตัวนี้นั่นเองนะครับ สรุปอีกทีหนึ่งก็คือตัวเลขในฝั่งทางนี้นะครับเด่น6รอง4เนี่ย จะเป็นตัวเลขที่มาจากโปรแกรมคำนวณนะครับ มี62 63เนี่ยนะประมาณนี้แหละ23 22 42เนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นจาก3ตัวนะครับ3ตัวนะครับ ส่วนตัวเลขพวก48 49 04เนี่ยก็คือจะเป็นการเอามาประกบกัน นะประกบกันจากกำลังวันและช่วงดวงยามที่ตัวเลขออกนะครับ ส่วนตัวกรอบสี่เหลี่ยมก็จะเป็นตัว เน้นตามหลัก10วิ่ง เน้นตามหลัก10นะครับ แล้วก็เด่น1เด่น9เนี่ย นะ เป็นเลขวิ่ง ส่วน1กับ9นะเป็นเลขวิ่ง ในอีกวิธีหนึ่ง เผื่อมันจะมา เข้ามาทั้งสองวิธีก็เลยจะมีประมาณนี้แหละมี48ด้วยนะ48ด้วย นี่แหละ86 81ตามในกรอบนี้เลยนะครับ ก็ได้มาประมาณนี้ สำหรับ2พฤษภานี้นะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีตามบุญตามวาสนาของตัวเองแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ